ทางนู้นเก็บได้3ดอกค่ะทุกคน
Ama bu büyük.
มันเหมือนเห็ดผึ้งเลยเนาะ
Hadi atla bakalım yukarı doğru.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เฟิร์นเด็กๆและบ้าบ้านะคะ จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดบนเขานะคะ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเก็บเห็ดอะไรได้นะคะ
ก็ช่วยแม่
เติมน้ำ go go go
เข้าไปเลยลูก ครับ
น้ำโดนหัวเหรอ
ครับผม แม่เดินต่อลูก จะได้ถึงเร็วๆ ขอบคุณครับ น้องรอด รอด รอด เดินเลยลูก
และตัวเล็กนะและทำตัวเล็กอย่างนี้
Baba ไปตรงนู้น
เอาบ้าบ้าไปตรงนู้นแล้ว เอาลงเลยลูก แม่อยาก แม่ข้ามตรงนี้ลูก แม่ข้ามตรงนี้ เอื้อ อ่ะ เอาหัวต่ำ หัวต่ำ หัวต่ำ เอาไป เดินไปหาบ้าบ้าเลย
เร็วเร็วเร็วหน่อย
ก้ม ก้ม เอ้ย เก่งมาก
บาบา
Mert gel. Mert gel.
บาบาทำผัก
You must go this way.
อันนี้บาบาทำผัก
เราตามเจ้าถิ่นไป
บาบาทำผัก
เราไม่รู้ทาง
Nice food. Al gel buraya.
Thank you
You're welcome.
พกส้มมาจากบ้านด้วย
ทำไมอยากนั่งด้วย
นี่ น้องมานั่งข้างๆบ้าบ้ามาลูกมา
มีน้ำรถ
มันตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงข้างบ้าบ้าไม่มี
อยากนั่งด้วย
ไปนั่งไปสิ
อยากนั่งกับมาเมีย
โอ้ย ก็คุณ
อยากนั่ง
เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น
Okan al. Al.
โอ้
Al hadi.
ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรายังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยนะคะ ปกติปีที่แล้วนะคะ เห็ดตรงนี้เต็มเลยนะคะ บาบ้าได้เป็น3กิโลเลยนะคะ ปีนี้ฝนตกช้ามันก็เลยเหมือนกับว่าจะไม่งอกนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกสักพักนะคะ
นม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 
ถ้าไม่มีเราก็กลับนะคะ ทุกคนดูเต่า
เต่านอนอยู่
เต่าภูเขาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย กินได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้ บาบ้าบอกเห็ดกินไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่น่าจะกินได้นะคะ บาบ้าบอกกินไม่ได้นะคะค่ะทุกคนเราหยุดกินผลไม้ป่ากันนะคะ เป็นไง ไหนให้ดูสิ อร่อยไหมครับ
หนึ่งจ้ะ
อะไรนะลูก อะไรอะ
จ้ะ
เม็ดเหรอ คายทิ้งยัง ตกลงจะคายหรือจะกลืนนะลูก
มาไปที่คอแล้ว
ออกกลืนแล้วเหรอ <laughs> เขาเรียกว่ากลืน
ไปที่คอ มาไปที่คอ
ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราเก็บไม่ได้เลยนะคะ อาทิตย์นี้เราก็ให้เพื่อนบ้าบ้านะคะ พาไปเก็บนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าตรงไหนนะคะ มีเห็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนุ่มๆ อุ้ย ยุกยิชิว แมทเป็นไรลูก
มา เป็นคนอ่ะ
เป็นโคโรนาเหรอ อุ้ยน้องน่าสงสารจังเลยลูก
แม่ยังไม่ใช่มาแก้ หมดอยู่ไหนอ่ะ
หายไปหมดเลย เขาหายกันไปหมดเลยอะลูก อุ้ยอุ้ยสตรอเบอรี่ป่าเพียบเลย หล่นเพียบเลยทุกคน อุ้ย เก็บกิน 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 นี่ เนี่ยกินอะไรลูก
อยากกิน
กินเลยลูก หวานมากค่ะไม่เอาเลยนี่ อันนี้ไม่สกปรกลูก มันอยู่บนใบไม้แห้ง แม่เอาลูก เอาเลย หวานมาก
กินแล้ว
เอาอะ
กินแล้วมาจ้ะ
ค่ะทุกคน อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ ทุกคนถ้าใครรู้เรื่องเห็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่ากินได้ไม่ได้ มันเหมือนเห็ดผึ้งเลยเนาะบ้าบ้าบอกกินไม่ได้เฟิร์นก็ไม่รู้นะคะ ไม่กล้า นี่อันนี้พี่โอคันก็เอามาให้ดูไหนดูข้าง
เหมือนพังเค้ก
กินได้ไม่ได้บอกด้วยนะคะทุกคนเจออีกแล้ว อยากเก็บ
ค่ะยังนะ
เห็ดอะไรเบ้อเร่อเลย โอ้พี่โอคันเจอเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดกินไม่ได้นะคะ เขาบอกกินไม่ได้ อ่ะ โอ้ นี่นี่นี่เจอแล้วทุกคน เก็บเห็ดได้แล้ว นี่ค่ะ อุ้ยเบ้อเร่อเลย นี่ดูเทียบกับหน้าเฟิร์นกับเห็ด อันไหนใหญ่กว่ากัน
น้ำด้วย
ให้แม่ดูเหรอลูก อ่ะ อ่ะลูกอ่ะเอาแม่เอาใส่ตะกร้าลูก โอเค อ่ะ ไปต่อเลย
Hadi bakalım.
ดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน เหมือนทุ่งดอกไม้เลยอยู่บนเขา
Aha bakın. Aha.
นี่ อีกดอกหนึ่ง
Türk'ün altıda.
Sen bayağı bulmuşsun ya.
Ha. Ayşe bu
Oğlum bak babam bu işin ustasıdır.
ben. Daha çok Ayşe bu.
นี่ นี่นี่ทางโน้นเก็บได้3ดอกค่ะทุกคน
Ama bu büyük.
สองคนทีมนี้เก็บได้2ดอก3ดอก ทีมเราเก็บได้เยอะนะคะ ทีมเรามี3ค่ะ
Şunu arkama. Gel. Hoppa geç.
กระโดดเลยกระโดดเลย เออ
Gel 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 gel.
Atma yere at.
Gel. Hadi bakalım. Ha.
Dikkat dikkat.
Oh.
มีน้ำตกด้วยนะคะทุกคน โอ้ค่ะอุ้ย ลื่นมาก ดูทุกคนน้ำใสแจ๋วเลย น้ำมาจากเขา ดูทุกคน
Ha dur bakalım.
นู่นน้ำตรงนู้นก็มี
Ben de su içeyim ya Ayşe. Şuradan.
บ้าบ้าดื่มน้ำ <laughs> น้ำสะอาดมากเลยนะคะทุกคนดู ใสมากดื่มได้เลยนะคะ เดินไปตามลำธารค่ะ เราเข้าเขามาลึกกันมากๆเลยค่ะทุกคน
Baksana abi buradan zor indik aşağıya.
Bura abi şey. Biz hallederiz de çok güzel. Burayı ben de bu kadar şey oldu sanmıyorum ya. Ben dedim sana ya. Burası çok güzel bir yer.
Ya biraz bak. Hadi. Hadi. Hadi atla bakalım yukarı doğru. Hay hadi. Hadi.
Sen ittir beni.
Hadi hadi. Ha, yürü. Yürü hadi. Yürü.
Hani Tarzanca yapsana.
Şöyle yapalım şöyle.
Allah yarabbim.
ดู
Kayıyor, şu kayıyor.
น้องเล่นแบบอัมจาไหมลูก
Beni onu da tutamıyor.
เออ เดินต่อไปดูข้างหน้าลูก นี่ค่ะเพื่อนบ้านนะคะ
Kaldır içindekini.
โอ้เบลเลอร์เลย โอ้ lokum gibi baksana. Benimki çok ama kutlu. <laughs>
Şuna bak, rekor.
Kırıldı bir tarafı
Al.
çıkarken.
<laughs> Çok güzel, taze taze bunlar.
Evet taze.
Taze.
Çok taze. Benimki gibi değil.
Kurtlar almadım zaten.
Mis gibi lan.
Doldur.
มาช่วยกันมาไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำนะคะ หิวน้ำมาก
Hemen doldu bak.
โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจมาก เผาไฟ เตรียมตัวจะย่างเห็ดนะคะ นี่นะคะ บาบ้าก็ร้อยเป็นอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะคะ ย่างไฟ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบคนในชนบทเขาก็จะ ร้อยอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะ ย่างกินนะคะ ย่างกินบนเขา อันนี้คือ เกาลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างเกาลัดกินกันค่ะ <laughs> ขนมน้องเพียบเลยเนาะ อันนี้คือเห็ดนะคะ เขาจะเผาข้างๆไฟอย่างนี้นะคะ มันก็จะสุก มันจะมีกลิ่นหอมมากๆเลย เอาพี่เอาคันลองกินเห็ดนะคะ เป็นไงลูก หอมเนาะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
เหมือนไข่
เหมือนไข่เหรอ
Şöyle alayım. Ben çıkarayım bunu. Ha. Şimdi bunları bu. Ne çok çıkıyor. Şöyle ha. Şöyle ha. Smoky kanki.
O ne? Salam mı o?
อือหือ
Ormanda. Bak.
ร้อนไหม เป็นไง smoke
Güzel mi?
Güzel.
Ah iyi. Tamam.
Hemen hemen hepsi olmuş o zaman ya.
Evet. Ne yapıyorsun?
Çomaç. <laughs>
แม่บอกแม่จะกินเห็ดไม่ใช่หรอ กินไหมอ่ะ
Ha.
เป็นไง
Evet.
อร่อยเนาะ ไม่เห็ดเยอะ เห็ดอร่อยมาก หอม
อยากหอม Her şey doğal valla.
หอม
Şu şey geldi değil mi?
หอม
Hatta.
อุ้ยร้อน
O kadar efor harcadık değil mi?
ข้างเปล่ามาแล้ว
นี่นะคะ เขาก็จะพา ไป
Ben vereyim ama ben de
อันนี้อุปกรณ์หาน้ำนะคะทุกคน แบบโบราณ
biliyorsun. Aynı ikisi de aynı yöne dönüyor. Gel.
ดูมันหันไปหาน้ำทุกคน
Bak.
น้ำอยู่ตรงเนี้ย
Burası suyun döndüğü yer.
มันหันไปหาน้ำอ่ะ
Oraya git.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sen bunu meşhur et yenge.
ดูดูดู
Bunun materyali ne?
มันหมุน
He?
Materyali ne bu?
Bakır galiba.
Bakır mı?
Bakır. Suyun önce genişliğine bakıyoruz. Ne kadar geniş alanda. Buradan başlıyor bak su. Bak. Bu kadar bir alanda.
Ha.
Yani 1 metrelik bir alanda.
Onu çak bakalım oraya.
Tam bunun ortası şurası bak. Şurası.
Ha.
Bunun ortası bu. Şimdi onu ver. Tam ortasından ileri doğru devam ediyoruz. Su.
อ่ะโอเค
Şimdi burada bunu çakıyoruz. Şu mesafe suyun alttaki mesafe derinliği. Şu su
Bak.
yani bu derinlikte alttan geçiyor.
Bak. Bu derinlikte aşağı gaz bu kadar.
อือฮึ
Bu su oradan geçiyor. Bu kadar.
อ่า
Ben onun suyun derinliğine şu şekilde bakabiliyorum bak. Üzerine kapa diyor geçtikten sonra. Bak şimdi.
ดูดูมันหันไป
Bak kapandı.
Açıldı.
Bak geriye döndü.
Bak.
<laughs> ดูอุ้ย
Kozan.
Yani 1 metre kadar yerde altta su geçiyor.
Ha.
ว้า
O suyun gözü orada zaten.
Ha bak.
ว้า
Yapalım.
Su enerji, suyun enerjisine dönüyor bu.
Anladım. Suyun enerjisine dönüyor.
Evet. Tahmin de aşağı yukarı şu ağacın orada bir yere bak. Suyun gözü. Şu bölgede bir yerden geliyor.
ใต้นี้มีน้ำนะคะ
Yani.
นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดับไฟนะคะ เราจะกลับบ้านกันละค่ะ
Yaklaş yaklaş.
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย